การผจญภัยใน Blox Fruits วันนี้ของผม คือการที่ผมจะเป็นทีวีแมนแล้วมาฟาร์มเวลแต่ต้องขายข้างหน้า ได้มาหาเจ้าหมอนี่ แล้วผมก็ได้ต่อยมันไปหนึ่งสองที ครั้งแรกเปิดมาผมก็ไปรับ quest เพื่อมาฟาร์มต่อ เย้ ผมก็เลเวลสิบแล้ว ผมก็ได้ทำการที่จะย้ายเกาะ ไปที่เกาะใหม่ แล้วผมก็มาถึงเกาะลิงแล้ว ผมก็จะไปดู quest ว่ามัน ต้องใช้เลเวลเท่าไหร่ในการฟาร์มเกาะนี้ เฮ้ย มีคนทิ้งผลแมกมาไว้นี่ ได้เก็บผลแมกมาขึ้นมา แล้วผมก็ได้กินมันเข้าไป กิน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  อืม อร่อย แมกมานี่เป็นผลที่ดีมากเลย มันเป็นผลโลเกียค่ะ อืม ขอฟาร์มที่เกาะนี้ไปยันเวล เวลสิบห้าเลย เย้เลเวลสิบห้าแล้ว เราไปรับ quest ตี กอริลลาได้แล้ว หมายถึงลิงที่มันอัปเกรด ลิงที่มันอัปเกรดขึ้นมานะ ไปกันเลย ผมก็ขอไปฟาร์มกอริลลา แป๊บหนึ่ง เย้เวลยี่สิบแล้ว เราไปรับ quest ตี Gorilla King ได้แล้ว เย้แล้วขอจบ อี พี หนึ่งไว้เพียงเท่านี้ ต่อ อี พี หน้าได้เลยที่ผมไว้เท่านี้เพราะว่าหิวข้าว